ลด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 ยิ่งใหญ่ ห้างทวีกิจจัดรายการสมนาคุณครั้งยิ่งใหญ่ ครึ่งปีครึ่งราคา ช้าเพียงครึ่งก้าวเสียใจไปครึ่งปี 25 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม 2563 พบกับสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตเครื่องครัวเครื่องสแตนเลสเครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าพลาสติก สินค้าเบตเตอร์เลตวีแลนด์และสินค้าอื่นๆ อีกมากมาย มาลดราคากันแบบถูกสุดถูกประหยัดสุดประหยัดให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกหากันอย่างจุใจอาทิ น้ำมันปาล์มทับทิม 1 ลิตรปกติ 42 บาท ถูกสุดๆ 33 บาท ผงซักฟอกเอ็กเซนสีม่วง 1,100 กรัม ปกติ 82 บาท ลดครึ่งราคาเหลือ 49 บาท ซักผ้าดาวนี่เจลบอลถุง 7 ลูกทุกสูตร ปกติ 79 บาท ลดครึ่งราคาเหลือ 39 บาท น้ำยาล้างจานดิสเฮปปี้กีวีและเลมอน 550 มล ปกติ 28 บาท ลดครึ่งราคาเหลือ 14 บาท ครีมอาบน้ำโชกุถุงเติม 500 มล ทุกสูตร ยกเว้นสูตรฮอกไกโดเชอรี่และซากุระ ปกติ 119 บาท ลดครึ่งราคาเหลือ 48 บาท แอทแทกลิควิด 3D Clean Action 800 มล และ 770 มล ซอฟชมพูซอฟแดงและแมททีน 750 มล 720 มล และ 650 มล ถุง ปกติถุงละ 79 บาท ซื้อ 1 แถม 1 ราคา 79 บาท น้ำยากลวกปากคอเกตพลัก 500 มล ทุกสูตร ซื้อ 1 แถม 1 แพ็คในตัว ราคา 119 บาท แชมพูซันซิลและครีมนวดหัวปั๊ม 450 มล และ 425 มล ทุกสี ปกติ 129 บาท ถูกสุดๆ 85 บาท โอโมซันชาย 3,000 กรัม ปกติ 149 บาท ถูกสุดๆ 99 บาท ผ้าอ้อมกูลเฟรนด์กางเกงรุ่นซิมิจัมโบ้ไซส์ S 24 M 22 L 19 XL 16 XXL 14 ชิ้น ปกติ 122 บาท ถูกสุดๆ 99 บาท พลาดไม่ได้กับรายการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ ครึ่งปีครึ่งราคา ช้าเพียงครึ่งก้าวเสียใจไปครึ่งปี พบกับสินค้าราคาถูกสุดถูกประหยัดสุดประหยัดมาก่อนเลือกซื้อก่อนมาก่อนคุ้มค่าก่อน 25 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม 2563 ที่ทวีกิจทุกสาขา ทวีกิจไม่ต้องไปไกล เราอยู่ใกล้รับใช้คุณ ทวีกิจถูกทุกวันมั่นใจจ่ายน้อยกว่า แล้วพบกันนะครับ